เราจะมาทำคลิปตามใจเมียหนึ่งวันคือปกติแล้วผมจะเป็นคนไม่กลัวเมียใช่ไหมเกม
ใช่เหรอ
เป็นคนไม่กลัวเมียเลยแล้ววันนี้แบบจะแกล้งซึ่งหน้าแบบว่าลองเป็นคนกลัวเมียเอาใจเมียหนึ่งวัน
ผมหมดแก้วเลยเหรอ
อร่อยไหมจ๊ะที่รัก
อร่อย
รักสิฮะ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม 90 องศาแล้วก็อยู่กับเบอร์โย
อ้าว
อายเฉยเลยโอเคทุกคนก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเราจะมาทำคลิปแบบว่าตามใจเมียหนึ่งวันคือปกติแล้วผมจะเป็นคนไม่กลัวเมียใช่ไหมเกม
ใช่เหรอ
เป็นคนไม่กลัวเมียเลยแล้ววันนี้แบบจะแกล้งซึ่งหน้าแบบว่าลองเป็นคนกลัวเมียเอาใจเมียหนึ่งวันดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้รับความดีความชอบมากแค่ไหนแต่บอกเลยว่าพี่ไม่เคยกลัวนะ
แต่ผมว่าคลิปนี้จะทำง่ายนะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วไง
เฮ้ย
<laughs>
เสียโลโก้หมดกูไม่เคยเป็นในเกมกูบอกเลย
อ้าวเหรอ ใช่เหรอ เฮ้ย
โอเคตามนั้นทีนี้เกมกูใจไม่ดีเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
คือผมไม่อยากทำเลยครับแต่แบบว่าน้องๆขอหลายคนว่าพี่เฟรมกลัวเมียจริงหรือเปล่าซึ่งไม่จริงครับซึ่งไม่จริงครับเอากูไม่กลัวเกมมึงก็พูดเสียโลโก้หมดแบบว่าเราจะมาทำตามใจเมียแบบว่าเมียต้องการอะไรเดี๋ยวเราจะแบบให้เมียปฏิบัติให้เลยแต่บอกเลยว่าถ้ามันใช้กูหนักเกินกูก็ไม่ไหวว่ะเกม
จริงเฮ้ย เฮ้ย จัดให้เลย เสิร์ฟกลับเลยนะ
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
เออ
เมียจ๋า
อะไรอ้วน
โอ้ยกินอะไรอยู่หรอ
กินข้าวกับเผ็ด
โอ้ยใช่หรอ
อ๋อ
โอ้โหอร่อยไหมครับ
เขาใช้ก่อน
ใช้อะไรจ๊ะ
เขาเผ็ดเขาอยากกินน้ำหวานเอาน้ำหวานให้กินหน่อย
น้ำหวาน น้ำหวานจากไหนอ่ะ
น้ำแดงในตู้เย็นมีไหม
น้ำแดงมีปะวะ
มันเป็นเดอะโคก
มึงจะพูดเสียงดังทำไมวะ
เอาก็รักเมียไงอยากปฏิบัติเมียอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอวันนี้ก็จะปฏิบัติเขาเหรอ
ใช่วันนี้เขาทำคลิปตามใจแกหนึ่งวัน
เฮ้ย ไม่ดีจัง
เอาน้ำหวานนะน้ำหวานนะเร็วๆเออ
เอาน้ำหวานก่อนเขาเผ็ด
โอเคโอเคครับที่รักโอเคค่ะโอเคครับวันนี้กู
เนี่ยเป๊ปซี่นะอ้วนมันซ่าเหรอเผ็ดกว่าเดิม
สัตว์เรื่องมากอีกเหี้ย้
เอ ยพูดหวานๆดิเฮ้ย
ครับ ไม่ใช่ไอเกม
อะไร
แล้วกูจะหาน้ำหวานจากไหนให้มันอ่ะกูถามหน่อย
มี อยู่มั้ง
ไหนน้ำหวานไม่มี
อันนี้ไงหวาน
โอ้ยไม่มีเอาน้ำโค้กไม่ได้เหรอวะเนี่ยน้ำโค้กเนี่ย
ไม่มีอ่ะ เออแหละโค้กก็แหละ เอาโค้กไปแกล้งดิ
เฮ้ยไม่แต่แบบว่าผมจะตามใจเมียจริงอ่ะเมียหิวน้ำ นี่
มีคนดีจริงๆ สับสนนิดหาย
มาแล้วเมียมันไม่มีน้ำโค้กไม่มีอ่ะกินแต่น้ำโค้กกินน้ำโค้กได้ไหม
เออ เปิดอยู่มีขวดบนโต๊ะ
นี่มีอยู่
โอ้
เออ
โอ้โอ้เอาเมียจ๋ากินเลยจ้ะเมียโอ้
โอ้มันก็จะเผ็ดกว่าเดิมอ่ะ
โอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่เป็นไร กินก่อนกินก่อนมันมีแค่นี้มีแค่นี้เอานะแต่มันก็ชื่นใจอยู่
กินจ้า กินเลยโอ้ ว้า ว้า
ซ่าสู้ซีดไง
บ้าเลย
ซ่าสู้ซีดจัดไป
กินเลยจ้ะเมีย กินเลยจ้า
นี่เป็นอะไร
กูจะจำ
<laughs>
อร่อย
อร่อยไหมจ๊ะที่รัก
อ่ะอร่อย
เพราะมันเปิดทิ้งไว้แล้วแล้วมันหวานอร่อย
อ๋อ
อ๋อมันหวานด้วยเหรอ
มันไม่ โอ้โหมันน่าจะฝืดคอนะ
โอ้ยอร่อยมาก เออ
<laughs> อี
หืมหืม
หมดแก้วเลยเหรอโอ้โหสุดติ่ง
เผ็ด
อร่อยไหมจ๊ะที่รัก
อร่อย
พอไหมอีกแก้วไหมอีก
โอ้โห
เกดก็รู้ดิว่าเขาชอบกินเป๊ปซี่หวานหวาน
แก้วไหม
ใช่เหรออันนี้นี่นี่กินหน่อยนะที่รักอันนี้นะอันนะนี่นะ
มันเผ็ด
ไม่เผ็ดหรอกกินได้จ้า
ไม่เป็นไรเผ็ดเดี๋ยวป่าทำน้ำให้กิน
เอออ่ะกินน้ำอีกกินน้ำอีก
แล้วก็
กินน้ำหน่อยเอาเร็ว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 
เดี๋ยวเผ็ด
เผ็ดจริงเหรอโอ้โหอร่อยไหมจ้าโอ้วันนี้เมียเมื่อยไหมอ่ะ
อืม
เมียเมื่อยไหมโอ้โหปฏิบัติอย่างดีนะครับวันนี้คือบอกเลยว่ารักเมียแหละเออ
อือหือ อือหือ
เอานึกออกแล้ว
นึกออกอะไร
มีอะไรแก้เผ็ดอีกอันหนึ่ง
อะไร
ขนมเมื่อวานที่ซื้อให้เปอร์ยู
ไม่ก็ใช่
ขนมอะไรอะ
อยู่ห้องนู้น
ไปเอาเองไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวบอกจะตามใจเขาไง
เออ อย่าขัดดิอย่าขัดดิ
ทำอะไรเฟรม
กูทำอะไร
กูเห็นแบบ
กูไม่ได้ทำอะไรกูจะไปเอาของ
ทำอะไร
กูจะไปเอาของให้ยังไงขนมเปอโยอ่ะ
เปิดแล้วเลียก่อนเลยทิ้ง
คือบอกเลยว่าอันนี้ผมไม่ได้ซกมกไม่ได้อะไรนะ
อมไปก่อนอันนึงแล้วก็ปล่อยออกมาปล่อยกับ
อันนี้ของจริงนะครับไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยมาแล้วจ้าที่รัก โอ้ย
เอาบอกว่าให้เอา
ไม่
ขนมอันนั้นแดงๆ
มีแต่ปีโป้โอ้
เออผักติดกัน
ทาติดฟันเหรอ
ใช่
เอาลิ้นดุนออกเอาลิ้นดุนออก
เออใช่
โอ๊ยหนีกูขี้เกียจ
<laughs>
ไม้จิ้มฟัน
มึงเป็นเฮียอะไร
ไม้จิ้มฟันมีค่ะขอร้อง
หืม
เน่เน่ปีโป้แก้เผ็ด
ปีโป้แก้เผ็ดโอ้อร่อยมากเลยเหรอ โอ้
ปล่อยออกมาปล่อยกับ
เกดทำไมมึงต้องดู
เอีย
ด้วยว่ามันแบบว่ายังไงเอา
ทำไรเกด
เอียอีเฟมมึงน่าเกลียดมึงอมอ่ะ
ทำอะไร กูยังไม่ได้อมเลยรู้ได้ไงว่าอม
แพ้จับดูดิมันเปียกอ่ะ
ไม่เกี่ยวอันนี้มันไอ้นี่กัน
อีมึง
มันไม่
เออนี่ไงมันเปียก
ดมดิมึงดมดิมึงดมดูดิ
มีอะไรก็กลิ่นไม้
อ้วน
โอ้โหมันจะเป็นไรแพ้เขาไม่ได้ทำ
อีโถ
อืม
กินซะอร่อย
เอาด้านนี้ดีกว่า
โอ้ด้านนี้ก็มา
อร่อยตัวเองบอกเลย
อร่อยอะไรมายิ้มฟันเนี่ยนะ
เออ
อ้าวไม่กินน้ำโค้กอ่ะ
เขาไม่หิวเลยเขาหิวน้ำเปล่า
ทุกทีเห็นชอบกินน้ำโค้ก
เสียงไม่ดีไงกินหน่อยไหมล่ะ
เหรอ
พี่รถนี่ว่า
อร่อยไหม เออตัวเองแบบว่าวันนี้เขาแบบว่า
เราขอกินสีส้มด้วย
อยาก หืม
เอา
เอาใหม่เอาใหม่
หมดแล้ว
เอากินในปากเลยเอา
เอา
บอกเลยว่าไอ้เกดถ้าสมมติว่ากูฮะ
แก๊ปมาเว้ยแก๊ปมาแก๊ปมา
เอาแก๊ปเลยบ้าน
แก๊ปไหนแก๊ปไม่มี
แก๊ปแก๊ป
อ้าว
นี่ไงข้าวเรา
ใช่ป่ะ
เออไปล้างปากล้างอะไรก่อนแฮ่นี่เนาะแม่งเอ้ย
เย็นมึงดู
แก๊ปหลังนี้ค่ะ
ไอ้เหี้ยเฟรมทุเรศอ่ะ
มันก็อยู่นิ่งๆไงนี่ <laughs>
ตัวเองกินปีโป้ก่อนเดี๋ยวเขารับแก้ให้เรารับแก้ให้เดินไปหาเกดเดินไปหาเกดกินให้เกดดูด้วยเกดบอกเกดอร่อยเกดอยากกิน
เดี๋ยวข้าวก่อน
ขาของว่าพี่ อย่างนี้เลยนะ
เออเขาส่ง
เออร้านเขาลืมส่งมาให้ไง
โอ้โหเกดดูแทนกินดีอร่อยมากเลยรางวัลเนี้ยโอ
เอ็ดโอ้โห้ คำโปม
ทำไมเหรอ
ว่าไงอะไรหน้ามึงเป็นไร
มึงเป็นไรเกด
ขี้เดียจ
คนเขาจะรักกัน
กูไม่ได้ขี้เดียจที่คนขอรักกันหรอก
แกกินบ้าง
กิน เป็นไรเป็นไร อ๋อไม่ออก
กินให้หมดเลย
อะไรเป็นไรอ่ะ
อยากสิฮะ
ปีโป้
อร่อยมากเลยตัวเองโอ้ยเนื้อน่ารักเมียมากเลยโอ้เมียกินข้าวมาเอาข้าวอะไรคะที่รักกินข้าวอะไรคะกิน
งานของจีนนี่
ขนมจีนหรอ
อร่อยอร่อย
นี่ผัวทำให้
ขอบคุณค่ะ
เออเอามานี่นะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ผัวป้อนผัวป้อนผัวป้อนนี่อะไร
มึงเป็นเนี้ยเลยมึงจะขำมาตั้งนาน
เกมึงเป็นไรเนี่ยฮะมึงเป็นอะไร
เออ
เข้าบ้านก่อนได้ไหม
อ้วนเขาโตแล้วเขากินเองดีกว่าไม่เอา
อ๋อเขาหวานกันใช่ไหม
เปล่าก่อนเปล่าก่อน
กูเข้าบ้านก่อนนะ
เฮ้ยมึงดูเป็นสักขีพยานกันดิ
เอา
มึงไม่เคี้ยวให้เลยล่ะไอ้สัส
ร้อนร้อนร้อน
ก็ไม่ใช่เปอร์โยนะที่แกจะมาอย่างเงี้ย
มันร้อนมันร้อน แพ้อย่าขัดเขาเลย
ไม่เอาเฟรม ไม่แกต้องห้ามขัดเขา
เขาไม่ขัดแกหรอกแต่ว่า
งั้นแกกินคำนี้ไป
อันนี้วันนี้เป็นสิทธิ์น้ำใจของเขาแบบโหนะนะนะ
กินเถอะที่ผ่านมาก็เหมือนอมเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ได้
ไม่ได้
อ้าว
ทำไม
งงอ้าว
ทำไมอ่ะ
อ้าว
โอ้ยโอ้ยหลุดปาก
แกทำอะไรเขาอ้วน
เขาไม่ทำอะไรเลย
แกกิน
แกก็กิน
เออ
เขาเอา
ดิ
มัน
เขาสั่งแกนะเนี่ยวันนี้แกตามใจเขาจริงๆเอา
เออ
มึงเป็นอะไร มึงก็ถามอยู่นั่นแหละน้อยคุย
อันนี้ค้าง
รักที่สุดเลยคนนี้
ไปเอาจานมากินมาใส่ใหม่ข้าวเองก็มีเนี่ย
จานมันกินไม่ได้เดี๋ยว กินไม่ได้มันกินไม่ได้ที่ล้าง
บวกเลย
เขาจะให้แกไปล้างห้องน้ำจริงๆนะเขาจะได้นั่งกินข้าวดีๆอ้าว
ไม่ไป แต่พูดเฉยๆ <laughs> พูดเฉยๆแบบว่าปฏิกิริยาของลูกผู้ชายว่าไม่ไปแต่วันนี้จะหน้ากล้องไงให้ไปก็ไปอะไรอย่างนี้
งั้นก็ไปล้างไป
ไปไหนจ๊ะที่รักโอ้ที่รักก็หาว่าวไปทั่วเนาะ
เขาจะกินข้าวแกมากวนเขาว่า
เอ้ยก็นี่ไงเขาป้อนข้าววันนี้ใช่ไหมเกมวันนี้ตามใจเมียหนึ่งวันแบบว่าอยากจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่าง
อืม
ไม่ต้อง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 เขาไม่เป็นง่อย
นี้ เอาไม่ได้เป็นง่อยจะกินจะกิน
อ๋อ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 
หิวก็บอก
อร่อยมากเลยอะแก
มึงเป็นอะไรก่อน
หรอ
มึงเป็นอะไรก่อนเฮียค้าง
ไปเอาจานใหม่ก็ได้
โอ๊ยไม่ได้เดี๋ยวต้นไว้
โอ้ยเฟรม เฮ้ยมันสูงอะเฟรมไม่เอาอีอ้วนอย่า
เอาอีกก้อนเอาอีกก้อนอีกก้อน
มันสูงเขากลัวแกปล่อยเขาก่อน
ยิบ
เดี๋ยวเร็วๆจริงๆ
เออจับตัวดิกดูดู
อุ้ยเสียว
เอา
อุ้ยเสียวขาอุ้ย
รักเมียไงรักเมียไงโอ้โห เมียสุดที่รัก
เฟรมไปไกลๆว่ะไป
เอาอย่าไล่เขาไปเลยเดี๋ยวเขารักเขาหล่อร้องอะไร
พื้นเปื้อนอะไรไม่กวาดมากวาดพื้นไป
ได้เลยจ้ะที่รักได้เลย
ย่ำไปย่ำมาอยู่นั่นน่ะ
ได้เลยได้เลยที่รักได้เลยไอ้เฟรมกวาดทั้งหมดแน่นอน
ไปกวาด
เอาเราจะนั่งอะไรอ่ะเอา มา
เอาเฟรมกอดดีๆทำดีๆ
กวาดแล้ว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 
เนี่ย
อ้าวโห ตัวเองต้องการอะไรไหมครับ
เก้าอี้ให้นั่งด้วย
เอาเก้าอี้ให้นั่งเนี่ยเอาเก้าอี้นี่ครับที่รักอ่ะ นั่งนี่ดีกว่าเอา ก็นั่งอันนี้ไปดิ
อันนี้มันเตี้ย
เอา
ไอ้เฟรม
อ่าน
มึงใจกูดีนะ
แกล้งกูเหรอ
ไอ้หลานแพ้
มึงแกล้งกูเหรอ
ไม่ได้แกล้งครับที่รักเราหยอกล้อกันเล่นเรื่อง โดยเกดมันนั่งยิ้มแบบมีความสุขมากเนาะ
มึงแกล้งเหรอแกล้งอะไรเขาบ้างพูด
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อืม
มา
เป็นเหี้ยอะไร
เขาถุยน้ำลายใส่โค้กแล้วก็อมปีโป้
ไอ้แฟน
แกเชื่อเหรอเนี่ยเขาพูดเล่น
เชื่อถามเกมก่อน
ใช่มันทำจริง
ไม่รู้กล้องมีหมดอะ
มันทำจริงมันจังไรเนี่ย
มึนนะมึนนะว่าแล้วทำไมตามใจกูแปลกๆมึงโดนนะเฟรม
โอ๊ยเหี้ย
ทำไมอ่ะมองหน้าเหรอมองหน้าเหรอโอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมก็
เดี๋ยวมึงจะโดน
อันนี้กูไม่ได้มองกล้องนะกูมองมันนะกูกลัวมันนะโอเคครับทุกคนก็วันนี้คือผมไม่กลัวเมียจริงถูกไหมเกมกูไม่เคยกลัว
ระแวง เฮ้อ
สำหรับวันนี้ไปแล้วอย่าลืมแอดในเกมด้านล่างด้วยแล้วก็อยากให้แกล้งอะไรอีกบอกเลยเดี๋ยวกูจัดให้
ไง มาเลยเออ
มันมาแล้วปิดดิปิด
เหี้ย